สงขลานะรอบนี้นี่เก้าเขตเนาะ
ครับผมเก้าเขตครับ
โอ้โหซัดกันนัวเลยอ่ะ
ไม่นัวดิ
นะได้ข่าว
ครับผม
ของอาจารย์โพลอาจารย์ออกมานี่ประชาธิปัตย์นำขาดเลยอ่ะ
เออนะฮะอันเนี้ยไอ้ที่ผมครับ
ครับผมก็ ดูดูแล้วก็ถ้าพูดถึงนะ โดยกระแสเนี่ยนำขาด
อ่า
แต่โดยกระสุนน่าจะไม่
อื
อ่านะอ่ะถ้าถ้าโพลโพลของอาจารย์เป็นแบบนี้นะเอ่อสีฟ้านะมาทั้งมาบัตรสองใบนะเดี๋ยวมันจะเกิดปฏิบัติการนะยิงกันนะ
ม
อย่างชนิดที่เรียกว่าเลือดพล่านเลยนะอย่างเงี้ย
ครับ
จริงกระสุนใช่ไหม
ก็ก็ถ้าถ้าโพลออกมาแบบนี้นะ เราผู้ใช้ทรัพยากรทางการเมืองทั้งหลายที่สำคัญเนี่ยเขาจะจะจะยิ่งใช้มากขึ้น
อืม
อืม
เพราะเขารู้ว่า กระแสมันแพ้ขาดเลยอ่ะ
อืม
คือในในต่างจังหวัดน่ะมันต่างกับกทม คือถ้าสงขลาเหมือนกทมเนี่ยนะ
ครับ
ขาดแล้วครับสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยขาดแล้วแบบเดียวกับสีส้มครั้งก่อนน่ะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ขาดยกยกทั้งเกือบทั้งจังหวัดเลยอ่ะ
อืม
อืม
นะครับนะเพราะเอิญ เพราะเอิญมันเป็นพื้นที่เอ่อต่างจังหวัดมันไม่ใช่กทม นะครับฉะนั้นไอ้ทรัพยากรทางการเมืองเนี่ยอาจจะยังคง มีผลกระทบต่อตัวกระแสได้
อืม
นะครับนะอาจจะผลกระทบต่อตัวกระแสแต่ผมเชื่อว่า
อืม
ในส่วนของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยน่าจะชนะขาด นะครับแต่ในส่วนของเขตเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูอีกที เพราะประชาธิปัตย์ก็เผชิญปัญหาว่า คนที่ส่งลงไปแต่ละคนเนี่ยเป็นหน้าใหม่ ไม่ใช่บ้านใหญ่ไม่ใช่ผู้มีบารมี
อืม อืม
ไม่ค่อยมีรู้จัก ก็ต้องอาศัยตัวกระแสนะวิ่งไป
คือจะเอากระแสเป็นหลักอะเนาะ
เออเอากระแสเป็นหลักทีนี้ทีนี้ก็นะครับคู่แข่งเขาก็พยายามสู้สู้ด้วยการ อ่านะให้ผู้สมัครเนี่ย ไปตื้อ ให้คนลงสองใบเลย ประมาณนั้นนะ
อืม
นะครับ
อืม
ก็กำลังก็คงสู้กันอยู่ นะครับพอเห็นคะแนนนี้คงจะคงจะตื้อน่าดู เอาเป็นว่าคะแนนแบบนี้ทำให้คู่แข่งประชาธิปัตย์เนี่ย
ฮะ ฮะ
นะครับที่ต้องการจะเข้ามาเนี่ย ก็ เอ่อต้องเหนื่อยมากขึ้น นะครับระดมทรัพยากรมากขึ้น
อืม
ในขณะเองพรรคประชาธิปัตย์เอง
อืม
นะครับกระแสมาดีก็จริงแต่เผชิญปัญหาคือผู้สมัครเนี่ย ยังไม่เป็นที่รู้จักและไม่ได้อยู่ในเครือข่ายอุปถัมภ์เท่าไหร่นัก
อืม
อาจารย์อาจารย์สงขลานี่เขามีเด็ดอยู่คนหนึ่งนะ The Wallpaper
ครับผม อ๋อกลับมาแล้วนี่
เขามี The Wallpaper นะเขา comeback มาแล้วนะ
คุณสิริโชคกลับมาแล้วนี่
นะและอีกเขตหนึ่งอ่ะที่เขาสู้กับคุณหมอหมอนายแพทย์สุพัฒน์อ่ะชื่ออะไรคุณจุลีอ่ะอันนั้นก็ดุเดือดนะ
โอ้แกกลับตัวเร็วมากนะ อ๋อนะอันนั้นอันนั้น อันนั้นดูเดือดคุณมีคุณจูรี มีคุณหมอหมอสุพัฒน์แล้วก็อีกคนหนึ่งสสเก่าอ่ะที่ย้ายไปอยู่กล้าทำอ่ะ
เออเออคุณศาสตราใช่ไหมหรือยังไง
เออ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 นะครับนะก็
เออเออนะฮะ
อันนั้นก็จะไปสู้กันนะครับนะในเขตเขตถ้าจะไม่ผิดจะน่าจะเป็นเขตสอง
เออ
อืม
อืม
นะครับน่าจะเป็นเขตสองนะครับแล้วก็ งานนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะเขตเก้า กลับกลายเป็นว่าลูกของนายกชาย นะ
ครับ
นะยังลงอยู่ในนามพรรคประชาธิปัตย์เพียงคนเดียว
นะเขาเขาชื่ออะไรอ่ะศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง
จน เออศักดิ์สิทธิ์นะผมผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษที
อ่าผมชอบจำเป็นศักดิ์สิทธิ์อร่อยก็คือศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง
ผมจำเป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
นะฮะ <laughs> นะฮะเขาพ่อก็ไปอีกทางหนึ่งส่วนลูกก็มาอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าเขากรีดเลือดออกมานี่เป็นสีฟ้าเลย
อ่าอ่าถ้าทาง ถ้าทางคนเป็นลูกนี่ท่าทางจะมีมีอุดมการณ์ดีดูแววแล้ว
นะ
อืม
ดูแววแล้วเขาตอบคำถามคุณวิสิทธิ์
ใช่ไหมอาจารย์
ดูเวลาเขาตอบถามคุณวิสิทธิ์เออหน้าทางใช้ได้
อืม อืมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสีฟ้าเนี่ยโอกาโอกาสสู้เนี่ยนะสามเขตเนี่ย
นะแต่ก็ต้องลองรอดูต่อไป
ใช้ใช้ได้อยู่ ถูกไหมฮะ
คือโอกาสโอกาสสู้เนี่ยยังมีอยู่ทั้งเก้าเขต
เออทั้งเก้าเขตขออภัย
นะครับแต่เขตที่คิดว่าอ่าเขตที่คิดว่าหนักๆหน่อยเนี่ยนะครับเช่นเช่นนะ เขตหนึ่ง เขตหนึ่งเนี่ยหนัก
อืม
หนักนิดนึงถามว่าเขตหนึ่ง
ครับ
เขตหนึ่งหนักเพราะอะไรนะครับหนักเพราะว่าคน เอ่อคนจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับนะเอ่อยังไม่ตัดสินใจ นะครับไปปัดเนี่ยเขตหนึ่งได้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คนไม่ตัดสินใจมีเท่ากันเลยอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
มีเท่ากันเลย นะครับนะก็มีโอกาสที่จะเทเทไปสู่คนอื่นโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเพราะว่าลูกของคุณนิพนธ์นี่ได้ข่าวว่าขยันมาก
อืม
อืมคุณสรรเพชรบุญญามณีอืม
ลงพื้นที่ตลอด อ่านะนะครับนะอันนี้ได้ข่าวว่าขยันมากนะครับนะ
นะ
เขตถัดมานะครับก็คือเขตที่เสี่ยงหน่อยนึงก็คือเขตแปด นะเพราะว่า เอ่อที่เทพาเนี่ย ประชาธิปัตย์เนี่ยได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนไม่ตัดสินใจมีถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมเทพาสะบ้าย้อยใช่ไหมเขตเนี้ยอาจารย์
มันพร้อมจะเทไปที่พรรค เทพาอำเภออะไรผมจำได้มีเทพาหนึ่งอะนะครับนะที่เป็นที่เป็นที่สังเกต
เออเออเออมันผมจำได้ว่ามีเทพาสะบ้าย้อยมีนาทวีแถวแถวนั้นน่ะ
นะครับนะอ่า อ่า ทีนี้อีกเขตหนึ่งก็คือเขตเก้าของคุณศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ แต่ผมเชื่อว่าเขาเขาเขาเนื่องจากว่าเขาเขาเอ่อเขามาจากบ้านใหญ่เนาะ
อ่า ครับ
เขาคงจะรอดเอาตัวรอดได้เพียงแต่ว่าอำเภอที่มีปัญหาของไปปัดได้แก่อำเภอบางกล่
อืม
ำนะที่มีคนไม่ตัดใจถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเยอะว่ะ
มากกว่าคะแนนของไปปัด
ครับ
นะครับนะฉะนั้นฉะนั้นเขตหนึ่งเขตแปดเขตเก้าเนี่ย ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงแต่ว่าเสี่ยงเยอะไหมผมว่าเสี่ยงไม่เยอะ ที่จะเสี่ยงเยอะๆจริงๆนะผมมองไปที่เขตหนึ่งมากกว่า
<laughs> ครับ
เขตเก้าผมไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าคุณศักดิ์สิทธิ์มาจากบ้านใหญ่เดี๋ยวเขาเอาตัวรอดได้ เขตแปดเนี่ยมันมีปัญหาแค่อำเภอเทพาอันเดียว
อืม
นะ
ครับ
ถ้าอาศัยอำเภออื่นมาช่วยมันก็สามารถเดินหน้าได้ ส่วนเขตหนึ่งเนี่ยมันอำเภอเมืองอำเภอเดียวเลย
อืมล้วนๆเลย
นะแล้วคนอำเภอเมืองเนี่ยเอออำเภอเมืองแล้วคะแนนไม่ตัดใจมันเท่ากันเลยอ่ะแล้วมันพร้อมจะเทไปหาคนอื่นในขณะที่คุณ
ครับ อืม ครับ
ลูกคุณนิพนธ์เนี่ยคุณสันเพชรเนี่ยก็ขยันเหลือเกิน
อืมอืมอืม
ฉะนั้นก็จะมีปัญหาอยู่สำคัญมันแต่ผมผมไม่กังวลจริงผมไม่ค่อยกังวลแปดเก้าเลยผมกังวลเขตหนึ่งมากกว่าให้ผมให้ผมคิดนะ
อื มอืมอืมอืมนะ
นะ
แล้วแล้วแล้วน้ำเงินน่ะน้ำเงินน่ะซึ่งเขาหมายมั่นปั้นมือนะฮะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะทั้งภาคใต้เนี่ยห้าสิบกว่าเขตเนี่ยเขาต้องได้สามสิบอัพอ่ะ
อ่ะเรามาดูคะแนนนิดนึง
นะแล้วสงขลานี่เขาหวังหลายเขตนะ
คือนี้พี่
สีน้ำเงินอ่ะ
คือคือถ้าถูดู ดูที่อำเภอต่างๆเนี่ยนะ จริงๆพรรคประชาธิปัตย์ถ้าถ้าถ้าเราไม่ดูถ้าเราไม่ดูคำว่ายังไม่ตัดสินใจนะ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยชนะทุกอำเภอเลยนะ เมื่อเทียบกับพรรคอื่น
เฮ้ยเหรออาจารย์
ชนะทุกอำเภอเลย นะครับเพียงแต่ว่าบางบางอำเภอมันมีคนไม่ตัดสินใจสูงเท่านั้นเอง
อืม
นะครับนะแต่อำเภอที่เด่นๆของภูมิใจไทยเนี่ยไปอยู่ที่นาทวี
อ๋อครับครับ
อันนี้ขึ้นมาสูงมากแม้ว่าจะแพ้ประชาธิปัตย์แต่ก็ไล่จี้ติดมาเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
นะครับนะแล้วก็แล้วก็จะบอกให้เลยว่าคนคนไม่ตัดสินใจในจังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าน้อยมาก
เหรอฮะ
ในระบบแบ่งเขตเนี่ยมีอยู่
เท่าไหร่
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในระบบ
อืม
โอ้
ปาร์ตี้ลิสต์มีอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถอดความนะ
อันนี้ อันนี้ถือเป็นการแสดงออกหลังจากน้ำท่วมหาดใหญ่ใช่ไหม
ที่บอก ก็คงงั้นนะนะครับนะแล้วก็
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไปถอดความว่าคนที่บอกว่าไม่เลือกใครเลยทั้งเอ่อทั้ง นายกทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเขตนะ กลุ่มเนี้ยที่หัว blank เลยจริงๆแบบที่ผมเคยพูดให้ฟังอ่ะ
ครับ
มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง น้อยกว่า
อืม
น้อยกว่าจังหวัดอื่นๆเยอะเลย
น้อย
โคราชยังยี่สิบกว่าเลยอ่ะอันนี้แค่
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองที่หัว blank
อืมอืม
นะครับคือถ้าใครหัวไม่ blank เนี่ยขอให้เอ็นไปทางใดทางหนึ่งสักจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็เอ็นไปพร้อมกันทั้งหมด
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่มีตัวเลือกอะไร นะครับนะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นตรงนี้ก็ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ประชาธิปัตย์จะฝ่ากระแสทรัพยากรทางการเมืองทั้งหลาย เข้ามาได้หรือไม่เพราะกระแสกระแสพรรคดี นะครับแต่กระแสเขตเนี่ยไม่มั่นใจ
ทำไมกระแสพรรคดีอาจารย์วิเคราะห์อาจารย์วิเคราะห์ในกระแสพรรคทำไมถึงดีเอาอย่างที่ผ่านมาช่วงน้ำท่วมสงขลา
อืม อืม
พรรคที่ลงไปช่วยประชาชนมากที่สุด ที่เราเห็นก็คือผู้กอง
ก็ อ่าอ่าอ่าพรรคสีเขียวกับพรรคสีน้ำเงิน
อืม อืม
เออพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่
ถูกไหม อืม
ทำไมอยู่ๆกระแสประชาธิปัตย์กลับมา
ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นกระแสมันเป็นกระแส เอฟ ซี เก่าอ่ะพี่โก้
อ๋อ
เอฟ ซีเก่าเขารู้สึกว่าเขารู้สึก
พอมา comeback เนี่ยนะ
มา comeback เขารู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่เขาเคยอยู่ด้วยกันมาแล้ววันหนึ่งมา comeback อ่ะคุณอภิสิทธิ์ comeback อ่ะมันเป็นความหวัง กลับเข้ามาเหมือนที่ผมเคยบอกพี่โก้อ่ะเขาเรียกว่าเริ่มมีหวังกับแฟนเก่าอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
ประมาณนั้นอ่ะเริ่มมีหวังกับแฟนเก่าคะแนนก็เลยมา
อืม
นะครับเพราะว่าคนเอางี้คนที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะ เขาเลือกคุณอภิสิทธิ์ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะแล้วก็ แล้วก็เลือกเอ่อไม่เลือกใครเลยมี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะส่วนคนที่เป็นอดีต
อืม
เอฟ ซี ประชาธิปัตย์เอากลุ่มนี้ดีกว่าสำคัญกว่าอดีต เอฟ ซี ประชาธิปัตย์ในสงขลา
อื อืม
ที่เคยเลือกแต่เมื่อพฤษภาหกหกไม่เลือก
อืม
เขาเลือกคุณอภิสิทธิ์ถึงสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ยังไม่ตัดใจอีกประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ
แสดงว่า
ื ม
คุณอภิสิทธิ์เอาอดีต เอฟ ซี คืนมาได้หนึ่งในสามแล้วอ่ะ
อืม
อืมอืม
พวกนี้เข้าตำราเราไม่เก่าเลย
อันนี้เฉพาะตัว คุณอภิสิทธิ์นะ
อะไรประมาณนั้น
อืม
เออ นะฉะนั้นผมว่า <coughs> ผมว่าอันนี้ก็น่าน่าสนใจทีเดียวโทษทีไม่ใช่สามสิบสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผมดูตัวเลขผิดเลขแปดผม
อืม
ม้วนหัวผิดไปหน่อย
โอ้เยอะอยู่อาจารย์
นะครับ เยอะครับสามสิบแปดสามสิบแปดโทษที ม้วนหัวเล็กไปหน่อยเลยมองไม่ค่อยเห็น
เพราะผมเพราะผมดู ดูโพลเนี่ยนะคุณอนุทินก็ได้นายกนี่แค่ สิบสองจุดห้าหก
อืม
ภูมิใจไทยก็ได้แค่ สิบเอ็ดจุดเก้า บัญชีรายชื่อแล้วก็เอ่อแบ่งเขตนี่แค่
อืม
สิบจุดแปดเจ็ด เองอะ
เออนะฮะ
พรรคประชาชน
ถ้าผมถ้าผม
ก็ไม่ได้เท่าไหร่ฮะพรรคประชาชนเอ่อคุณเท้งได้แค่
ถ้าผม
สิบเอ็ดจุดสี่สาม
อืม
เลือกพรรคแค่
ครับ
สิบห้า มันก็น้อยเนอะ
อืม
น้อยครับน้อยก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นมันตอนนี้มันเป็นกระแสจำได้ไหมตอนที่ผมทำกระแสการเมืองภาคใต้จำพี่โก้จำได้ไหม ตอนนั้นที่
อืม
อืม
ผมพูดอยู่คำหนึ่งว่าตอนนี้มันมี มันมีกระแสปล่อยไปในภาคใต้ กระแสที่พูดถึงเรื่องคำว่าศักดิ์ศรีคนใต้
อืม
อืม
นะอ่ามันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าศักดิ์ศรีคนใต้แบบต้องอะไรนะไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพยากรทางการเมืองไม่สามารถทำอะไรได้ประมาณนั้นแล้วล่าสุดพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ถือเราไม่ได้ว่างั้น
ก็ออกแคมเปญเลยนะ
อืม
อืม
เออประมาณนั้นน่ะมันค่าล่าสุดไปปัดออกแคมเปญนะ พรรคของเราคนของเราอะไรสักอย่าง
ผมเห็นผมเห็นนัก commentator คนหนึ่งอ่ะภาคใต้ยิงไม่เข้าภาคใต้ยิงไม่เข้าอ่ะพี่น้องพี่น้องอ่ะ
ครับ เออ นั่นแหละ นะแต่ผมว่าแต่ผมว่ายังไงก็ยังยิงเข้าอ่ะเอางี้กันเอาความเป็นจริงก่อนแล้วกันนะ ความจริงยังไงก็ยังยิงเข้าอ่ะแต่คำถามคือจะมีเกราะป้องกันได้ขนาดไหน
เออ
นะครับนะซึ่งผม
อืม
อ่าอย่างอย่างคุณคุณอนุทินเนี่ยเอาบอกตรงเลยว่า ผมเพิ่นผมไม่ได้เปิดคอมนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ
หาดใหญ่เนี่ยคะแนนคะแนนเนี่ยเอ่อ ไม่ค่อยขยื่น
อืม
อืม
พอๆกับตอนที่ผมเก็บ กระแสนิยมภาคใต้อ่ะคืออยู่นิ่งกันอยู่กับที่ ไม่ขยื่นขึ้นแต่อย่างน้อยก็โอเคไม่ขยื่นลงก็ใช้ได้แล้ว
อืม คือไม่บวกไม่ลบ อืมไม่บวกไม่ลบก็โอเคแล้ว
ไม่ลด
อืม
ไม่ลงก็โอเคแล้วแค่ไม่ขยื่นขึ้นก็เขาก็น่าจะ happy แล้วอ่ะ
อืม
คือคือไม่ขึ้นไม่ลงก็ happy แล้วอ่ะนะครับนะ
อืม
มาดูคะแนนนิดนึงเดี๋ยวผมไปไวๆคะแนนนิดนึงนะ ก็บุคคลคุณพิสิทธิ์ก็สี่สิบสูงสุดนะครับรองมาก็หาคนเหมาะสมไม่ได้มียี่สิบสี่
ครับ
คุณอินสิบสองคุณเท้งสิบเอ็ดนะครับพลเอกรังสีก็สอง นะครับเอกประยุทธ์จะมีคนเลือกนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคุณพีรพันธ์
นี่นี่
ส่วนระบบปาร์ตี้ลิสต์
ดูนายกนี่ไม่เอาไม่เอาเพื่อไทยเลยนะ
นั่นน่ะสิ
คุณชงคุณเชนนี่ไม่ไม่อยู่ในโผเลย
ไม่เอาครับไม่เอาครับอยู่ในกลุ่ม กลุ่มอื่นๆมีอยู่ ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อื่นๆมีชื่อเพียบเลยก็คือกลุ่มคนที่ได้คะแนนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับที่เหลือก็ไปวัดชื่อเราแล้วกัน นะครับนะ ส่วนพรรคการเมืองที่คนสงขลาเลือกแบบบัญชีรายชื่อ อันนี้ทะลุเลยครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคประชาธิปัตย์
อืม
ไม่ตัดใจสิบเก้าพรรคประชาชนสิบห้าภูมิใจไทยสิบเอ็ด รวมไทยสร้างชาติสอง เพื่อไทยหนึ่งเศรษฐกิจอีกหนึ่ง
เพื่อไทย
นะครับนะสังเกตดี สังเกตดีว่าพลังประชารัฐหายไปเลย
อืม
นะครับนะตั้งแต่ลุงป้อมหยุดเนี่ย
อืม
นะครับ
อืมอืม
ส่วนเขตนะครับประชาธิปัตย์ก็มาอันดับหนึ่ง สี่สี่รองมาไม่ตัดใจยี่สิบสามพรรคประชาชนสิบสามภูมิใจไทยสิบ เพื่อไทยหนึ่งรวมไทยสร้างชาติหนึ่งเศรษฐกิจอีกหนึ่ง นอกนั้นก็เป็นอื่นๆไปนะครับคือบอกให้พี่ถ้าคะแนน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ยถ้าเป็นกทมนะ คือกวาดเกือบหมดอ่ะ แต่เพิ่นสงขลาไม่ใช่กทม
อืม อืม
อืม
อืม แล้วอาอาจารย์ว่าใครมีสิทธิ์แบ่งก็พวกบ้านใหญ่
ผมว่าต้องมีบ้านใหญ่มีภูมิใจไทยได้แบ่งอ่ะ
อืม
ผมเชื่อภูมิใจไทยได้แบ่ง
อืม
กล้าทำเนี่ยกระแสไม่มี นะครับแต่ทรัพยากรทางการเมืองเครือข่ายอุปถัมภ์เขามี
นะ
อืม
อืม
ถ้าไม่รู้นะ ถ้าเขาใช้ดีๆ ก็อาจจะได้แบ่งไปบ้าง
อืม นะฮะก็แกถึงประกาศแกต้นรอบนี้แกมานี่แกรัฐมนตรีนะ
อืม
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้คนที่อาจารย์พูดถึงอ่ะพรรคกล้าทำอ่ะ
อ๋อ <laughs> ก็โอเคครับเราไปถามผู้กองดูสิครับ
ไม่ตีเลยนะ
<laughs> เออเออ
แล้วแล้วแล้วพรรคประชาชนเราเป็นไงกระแสคนรุ่นใหม่ในสงขลา
ก็ เอางี้พรรคประชาชนนะ ยังเด่นอยู่ที่กลุ่มคนอายุ สิบแปดถึง ยี่สิบห้า
อืม
อืมดิวโหวตเนาะครับ
นะ ยัง ยังเด่นอยู่ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งสามารถได้คะแนนมาสูงทีเดียวถึงประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด่นมากในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนโสด
อืม
นะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยใบปัดกวาดเกลี้ยงเลย
อืม
อืม
นะ แล้วก็ผมดูคะแนนแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ไปปัดเราเราเคยพูดนะครับไปปัดมีปัญหาเรื่องคนรุ่นใหม่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ใช่ไหมพี่โก้
อ่าอ่า
แต่คราวนี้ในสงขลาไปปัดสามารถชนะพรรคประชาชนได้ในกลุ่ม ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า แล้ว
อื
อืม
ม อืม
ครึ่งหนึ่งของคนรุ่นใหม่อะชนะไปแล้ว
อืม
นะครับนะฉันก็จะเหลือแต่กลุ่ม สิบแปดถึงยี่สิบห้า ที่สีส้มยังคงครองอยู่โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
อืม
คงครองอยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของนักเรียนนักศึกษา
อืม อืม
นะครับแล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญคนโสดเนาะก็ได้เท่าๆกันกับพรรคประชาธิปัตย์นะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า คนแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็นไปทางประชาธิปัตย์หมดเลย
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือภาพที่เห็นก็คือพรรคที่สำคัญอีกอันหนึ่งของพรรคประชาชนนะ ผมสังเกตอย่างเอ่อโอผมจำได้พี่กระแสการเมืองกระแสการเมืองภาคใต้จำได้ไหมพี่ที่ออกไปเมื่อกลางกลางพฤศจิกาเนาะ
ฮะ
นะ ผมผมให้ดูคะแนนตอนนั้นที่เก็บเนี่ย ที่สงขลาไปปัดได้ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ได้สี่สิบห้าเอาปาร์ตี้ลิสต์นะ
ครับ
ไม่เลือกใครเลยตอนนั้นเนี่ยมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีเหลือสิบเก้าตอนนี้เหลือ
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ที่สำคัญครับ พรรคประชาชนตอนนั้นมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ยังมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ไม่ขยื่นเลยครับ ในช่วงเวลาหนึ่งเดือน เฉกเช่นเดียวกับพรรคภูมิใจไทย
ก็แสดงฐานฐานเขาก็มีเท่านี้
ใช่แล้วมันไม่ขยื่นเลยไม่ขยับเลย
อืม
แล้วพรรคภูมิใจไทยมี
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้ว วันนี้ก็ยังมี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งซึ่งผมเพิ่งไปแกะข้อมูลมาของโคราชที่
อืม
โคราชผมก็เลยไปแกะเปรียบเทียบกับกระแสโพลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
นะ ผมค้นพบว่าพรรคประชาชน ตอนที่เก็บโคราชนั้นเนี่ยเลยรู้สึกจะต้นเดือนพฤศจิกาเก็บปลายเดือนตุลาออกผลต้นเดือนพฤศจิกา
อืม
ตอนนั้นมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออเออตอนนั้นภาคอีสานแกะไปดูข้างในเนื้อในโคราชมี สิบเจ็ด พอล่าสุดเก็บของโคราชนะเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเมื่อต้นเมื่อกลางธันวา ก็ยังมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
เออแปลกเนาะ
คือไม่ขยื่นเลยครับ ไม่ขยื่นเลยในขณะเพื่อไทยเนี่ยพุ่งจาก สิบสาม ขึ้นไป ยี่สิบ เลย ที่โคราช
อืม อืม
อืม
ภูมิใจไทยก็แปดขึ้นไป
นี้
สิบสี่
เมื่อกี้ใต้เท่าไหร่นะใต้ใต้สิบเอ็ดเหรอ
ใต้พรรคประชาชนใช่ไหม
ฮะ
ใต้พรรคประชาชนก็คือได้ สิบห้า เท่าเดิมเลย
อ๋อสิบห้าเอาแสดงว่าฐานทั้งประเทศถ้าถ้าถ้าเอาจากอาจารย์
อืม อืม
ว่าวิเคราะห์แบบเร็วๆนะ
อืม
ก็แสดงว่าฐานของ ประชาชนนี้ก็อยู่แถวๆสิบห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ
อันนี้อันนี้ผมว่าอันนี้เป็นผมว่าเป็นถือถือเป็นฐานจังหวัดดีกว่าพี่อย่าใช้ว่าฐานทั้งประเทศ
อ่า อาจจะไม่ได้ทั้งประเทศอ่า
เพราะผมผมเออผมแกะจังหวัดออกมาดูเช่นเลือกตั้งโคราชเนี่ยผมก็ไปแกะผมก็ไปแกะไอ้คะแนนโคราชตอนเก็บคะแนนเอ่อกระแสการเมืองภาคอีสานมาดูว่าที่โคราชได้เท่าไหร่แล้วก็เปรียบเทียบกับโคราชโดยตรงเขาค้นพบว่าคะแนนก็เท่าเดิม
อืม อืม อืม
เหมือนกันผมก็ไปแกะคะแนนเอ่อกระแสกระแสภาคใต้แล้วมาดูเปรียบเทียบกับสงขลาเอาสงขลานั้นออกมาดูเอาสงขลานี้มาดู <coughs> ก็ค้นพบคะแนนก็เท่าเดิม แสดงว่านี่คือฐานของสองจังหวัดนี้ของเขา
อืมอืม
แล้วก็ไม่ขยื่นไปไหนเลยนิ่งอยู่กับที่
อืมนะอืมอืมแหมอาจารย์
อืม ดูดูทรงแล้ว
นะครับอันนี้
รอบนี้คงคงน้อยกว่าเดิมอะว่าไหม
อืมอืม
อาจารย์ว่าไหม
ผมว่าน้อยน้อยกว่าเดิมน้อยกว่าเดิมครับน้อยกว่าเดิมผมดูแววแล้วน่าจะน้อยกว่าเดิมคะแนนปาร์ตี้น้อยกว่าเดิมแน่นอน
เนอะแล้วแล้วแล้วพวกบ้านใหญ่เขาก็สมัครสมานสามัคคีแบ่งพื้นที่กันมันก็ไม่แย่งไม่ตัดคะแนนกันเองละรอบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตาอยู่แบบประชาชนจะได้แซงเข้ามามันก็มันก็จะลดลงเนาะ
ครับผมก็เดี๋ยวก็
อืม
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอไปรอดู สองวีคสุดท้ายก่อนเลือกตั้งนะพี่ว่าเขามีเขามีอ่าอะไรนะวาทกรรมอะไรใหม่ๆไหม
แต่ผมว่าปัญหาของส้มณนาทีนี้คือเป็นศัตรูพรรคอื่นเยอะไป
อืมโจทย์เยอะ
มันเลยโดนถล่มเละ
ใช่เขา การเมืองมันคือการมีพันธมิตรการที่คุณเข้าไปแล้วนะแล้วทำตัวแบบ
อืม
แบบอย่างที่เห็นน่ะไม่ไม่มีพฤติกรรมเสริมสร้างพันธมิตรเลยอ่ะ
อืม
แล้วจะอยู่กันยังไง
เนอะถ้าเทียบกับอย่างเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เขายังไปวางจุดยืนชัดเจนมากว่าเขาพร้อมร่วมกับใครก็ได้
นะครับ
อืมได้หมดนะ
<laughs> เขาพร้อมเป็นตัวเลือกแล้วอ่ะ
ใช่โอ้เพื่อไทยเหรอ
นะฮะแกได้หมดเลย
เพื่อเพื่อไทยยังไงก็เป็นรัฐบาลงวดนี้พี่ยังไงก็เป็นรัฐบาล
อ่ะ
อื
อืม
มอืม
อืม
เนาะอืม
นะ ไม่ว่ายังไงยังไงก็เป็นรัฐบาลผมการันตีให้เลย
สัปดาห์หน้าว่าด้วยอะไรฮะ
แล้วก็จะเป็นพรรคที่ต่อ ต่อรองได้ด้วย
สัปดาห์หน้านี้พาไปเชียงใหม่
สัปดาห์หน้าเรากลับมาดูทั้งประเทศทั้งประเทศกันพี่
ทั้งประเทศเหรอ
ยังทั้งประเทศก่อนทั้งประเทศก่อน
อ๋อโอเค
ต้องทั้งประเทศก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเชียงใหม่กับสมุทรปราการ
อ่า อ่าเพราะนั้นน่า
อื ม
ทั้งประเทศรอบแรกครับ
สนใจทั้งประเทศนี้ต้องต้องติดตามเลยอืม
อืม
ใช่ใช่อยากรู้คะแนนว่ามันมันแปรเปลี่ยนจากไอ้คะแนนนิยมทางการเมืองเอ่อสี่ทับหกแปดหรือเปล่า
อืมครับผม
ที่ที่สำรวจมาเมื่อเมื่อต้นธันวา
อืมได้ครับ ได้ครับ
ครับ
นะฮะอันนิดเดียวฮะสุดท้ายมีอะไรอยู่นิดเดียวถามคำถามสำคัญแก่อาจารย์อาจารย์ทหารนี่มีไว้ทำไมอาจารย์
โอ้ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติเราก็เห็นเห็นอยู่แล้ว นะไปวันไอ้พวกที่ไปด้อยค่าเขาพวกเนี้ย
ครับ
แย่มากเลยไม่อยากจะพูด
อืม